รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมของคนที่มีไหวพริบ กับการเชือดเฉือนเพียงเสี้ยววินาที ใน Davinci เกมถอดรหัสครับ วันนี้เราไปช่วยเชียร์คุณก้อยกันต่อ ว่าเขาจะดีพอไปถึงเงินล้านได้หรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
เชิญคุณก้อยครับ สวัสดีครับพี่ก้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับพี่ก้อย
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ฮะ
ทำธุรกิจส่วนตัวดีใจมากที่มันแรนดอมไปเจอทำไมครับ
ครับผม อ๋อก็อยากจะลงมานานแล้วนั่งสลากจะงอกอยู่แล้ว
สตีลไว้ได้บ้างหรือยัง
ก็ได้ไปสองพันนะฮะ
ได้ไป สองพัน ก็ถือว่ามีภาษีมาอยู่ แต่คุณรู้ไหมตอนนี้คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่
น่าจะประมาณสักสี่ห้าหมื่นได้ไหม
ห้าหมื่นหกพันบาทครับ พูดง่ายๆสมัยละหมื่นเพราะลงมาลงมา หกพัน ไงแล้วก็ถัวๆกันไป สมัยละหมื่น พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมนะ
พร้อมครับ
เริ่ม เริ่มเป็นคนละหมื่นครับและผมขอเลยทันที สี่พัน ตรงกลางมา รหัสภาพแรก สี่พยางค์ ถือว่าสบายๆรหัสภาพจากเลนจบินมาครับ สี่พยางค์ ก้อยครับ
หัวเด็ดตีนขาดฮะ
มาแล้วถูกต้อง หัวเด็ดตีนขาดนำไปก่อน หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ภาพแรกชัดเจน หัวภาพที่สองเด็ดดอกไม้ภาพที่สามน่าสงสารมาก เท้าขาดไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาพ่อขุนรามก็ตีนขาดไป ทำไมผมต้องเน้นด้วย
ครับ
พอได้พูด
แต่ภาพเด็ดเมื่อกี้ชัดมากเด็ดจนมือจะหลุดแบบ
อ่ะ
อย่างนี้เลย
อืมใช่เด็ดที่รู้มันคือเด็ดมันไม่ใช่การแบบว่าดึงกันอะไรอย่างงี้
เด็ด เออ
หัวเด็ดตีนขาด นำไปก่อน ไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วสิทธิ์ครับ
ครับ
สู้เท่าไหร่ครับ
หัวเด็ดตีนขาดเลยเอาไปสักสามหมื่น
เอาสองพันก่อนครับ
ฮะ
สองพันก่อนครับ
สองพันเป็นสี่พันครับผม
อ่าโอเค
นี่เขามาสูตรเดิมเลยนะ สูตรเดิมถ้าเกิดเขาต้องสู้ถ้าเกิดเขาเสียภาพแรกและต้องสู้ครั้งแรกเขาจะสู้ สองพัน แต่เป็น สองพัน เดียวที่เหลือก็ สามพัน สามพัน สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ ตอบว่า
ศาลายา
ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่เหลืออีกหนึ่งกดไม่กดนะครับไม่ได้ใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นทีมสตีลกอดอก สตีล <laughs> คุณเบิร์ดอีกแล้วตอบว่า
แพทย์สยา
รับไปอีกครับผม สองพัน คุณหมอหรือแพทย์ สาลายาแต่เอาแค่สอสารากับยากับสยานะแพทย์สยา นะครับ ไม่น่าเชื่อมันพลาดไปได้ไงนะครับสำหรับคุณสิทธิ์แต่คุณเบิร์ตตอนนี้คุณน่าจะ top แล้วล่ะเท่าไหร่แล้วครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับผม คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง พี่ก้อยสบายๆพี่ก้อยยังมีอยู่อีก แปดพัน แต่สิทธิ์เหลือ สี่พัน แชมป์ถ้าแชมป์ได้ คุณก็จะได้แค่ขึ้นมาตีเสมอแล้วก็สู้กันต่อไป แต่ถ้าพี่ก้อยได้ หมื่นสองต่อ สี่พัน สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ แชมป์
ตังลายตายลัง
ถูกต้องครับ ยังดีเสมอ
และรหัสภาพนี้ภาพแรกก็คือภาพของเงินที่เราเรียกกันว่าตังนั่นเองแหละครับส่วนภาพที่สองก็คือภาพของโปรแกรมไลน์เมื่อนำทั้งสองภาพมาทำการถอดรหัสจึงออกมาเป็นตังลายหรือตายรังนั่นเองแหละครับ
เริ่มใหม่ ทิ้งมันไปทิ้งมันไปทิ้งมันไป สี่พัน นั้นหายไปแล้ว ถูกตีไปแล้วไม่เป็นไรตอนนี้มันเสมอไม่มีใคร เหนือใคร อ่ะ ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ ใกล้ครับ แปดพัน สู้เท่าไหร่
ห้าพัน
ก็เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ที่ สองพัน ใหม่
สองพันใหม่อ้าวมา สี่พัน ตรงกลาง สี่พันตรงกลาง สามพยางค์ อย่า drop นะครับอย่า drop สามพยางค์มาแล้วครับภาพจากลินจบิน
เอาละครับเรียกได้ว่าตอนนี้แชมป์ผู้ท้าชิงของเรานั้นสงสัยว่าเครื่องจะยังไม่ร้อนนะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าใครกันที่จะได้รหัสภาพข้อนี้ไปและเตรียมตัวให้ดีนะครับกับรหัสภาพลุ้นรถยนต์คันที่สองกำลังจะมาพบกับคุณผู้ชมในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
ใช่ครับ แปดพัน สู้เท่าไหร่
ห้าพัน
ก็เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ที่ สองพัน ใหม่
สองพันใหม่อ้าวมา สี่พันตรงกลาง สี่พันตรงกลาง สามพยางค์ อย่า drop นะครับอย่า drop สามพยางค์มาแล้วครับภาพจากลินจบิน ก้อยครับ
กรุงลงกา
กรุงลงกาถูกต้องครับผม อาร์ เอส กรุงศรีวิไล เรากำลังสนุกกับพี่วุฒิเขาทำยังไงอ่ะ
ครับ
พี่ทำได้ไหม
สมัยเรียนเคยทำเอาแบบว่าเอาขาต่อกันแล้วก็พรืดลงไปแต่ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่เล่นอย่างนี้ไม่ได้
เจ๋งอ่ะ ใคร
เพราะว่าตีนผมสั้น
อ๋อคือมันมันมันไม่มันไม่พ้นบันได
เออมันไม่พ้นแต่ละขั้น
หัวมันหัวหัวไอ้ด้านหน้าเท้าจะปักก่อน
ใช่
อ๋อ
ของผมสองอันต่อยังไม่ได้เลยของเขาข้างหนึ่งนี่ก็คือประมาณเบอร์สี่สิบกว่า
ถ้าเท้าผมนี่สบายเลยเบอร์แบบสี่สิบสี่สี่ห้า
โอ้ยไปได้สามขั้น
อย่างนี้เหรอ
ใช่
เออ
เออ
อ่ะกรุงลงกา อาร์ เอส กรุงศรีวิไลนะครับผมแล้วก็การลงบันไดแล้วก็กาโบราณมาชอบมากเห็นกาที่ไทยผมไม่ได้นึกถึงแบบว่าน้ำร้อนนะผมนึกถึงขนมครกกรุงลงกา หมื่นหนึ่งเท่าทุนแล้วครับ สิทธิ์ครับ หกพัน ครับผม สู้เท่าไหร่เขานำเราอยู่ สี่พัน
สองพันก่อนครับ
เริ่มใหม่คุณก็เริ่มใหม่จริงๆ
ครับ
โอเค สองพัน สี่พัน ตรงกลางมา ผมว่าเกมนี้ชักจะนะฮะดุเดือดขึ้นและเคี่ยวขึ้นเพราะว่าแต่ละคนเริ่มรู้ทางกันละอ้าว สี่พัน ตรงกลางกลับมาตีเสมอได้ไหมเรามาดูนะครับสองพยางค์ขอรหัสภาพจากหลินจิมินครับได้ไหมครับบางทีถ้าได้คำหลังแล้วเนี่ยข้างหน้าอาจจะใช่ก็ได้ใช้สิทธิ์ไหมตอบว่า
โจทย์จันทร์มาครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับกดไปถ้ากดกดเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันอ้าวโอ้เมื่อกี้โหเห็นอย่างน้อยประมาณสี่ห้าชีวิตละพี่โสละหนึ่งละพี่วาวากอดอกสตีลมาพี่ดินตอบว่า
รอนแรมครับ
ถูกต้องครับไปอีก สองพัน เท่าไหร่แล้วครับคุณดินครับ
ห้าพันครับ
ห้าพัน แล้ว ห้าพัน แล้วภาพแรกนะครับคุณดอนนะบรรจงสร้างนะครับภาพที่สองแบบนี้พระจันทร์แบบนี้ที่เหลือเสี้ยวเดียวเขาเรียกว่า
ข้างแรม
ข้างแรมตอนนี้ไม่เป็นไรก็ลงกันใหม่นะครับคนละ สองพัน ลงมาก่อนครับ สี่พัน ตรงกลางพี่ก้อยครับคุณเหลือ หกพัน ถ้าได้กลับไปเท่าทุนเสร็จครับเหลือ สองพัน ถ้าได้เสมอ
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้
ครับ
เที่ยวหน้าคือโอกาสสุดท้าย
ครับผม
รหัสภาพนี้มีสามพยางค์รหัสภาพจากลิจิบินมาครับพี่ก้อยครับ
ปิกาจูป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับยังดีที่ใช้สิทธิ์อ้าวตอบว่า กอดอกครับทีมสตีล สตีล เบอร์หกชื่ออะไรคะ
แนนค่ะ
คุณแนนคุณตอบว่า
ตอร์ปิโดค่ะ
เพราะ
โตปิดอ
โตปิดอลตอปิโด yes sir การเจริญเติบโตของต้นไม้ กับกะปิที่ไม่เอากะ และก็ตุ๊กตาภาษาอังกฤษเรียกว่าดอ โตปิดอล ตอปิโด ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ อัตโนมัติคนละ สองพัน แปลว่าสิทธิ์ครับ
ครับผม
หมดหน้าตักนะครับแชมป์
ครับผม
คุณไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วถ้าคุณจะต้อง ไปต่อคุณก็ต้องตอบให้ได้ แชมป์ต้องกลับบ้านหรือเปล่า สองพยางค์ครับ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ แชมป์ตอบว่า
บังโคลนครับ
อยู่ต่อครับ บังโคลน แน่นอนครับคนอินเดียนะฮะเป็นภาษาแสดงที่เราเรียกกันนะครับผมคืออาบังนะครับแล้วโดยเฉพาะกับชาวซิกนะฮะที่เขาโพกผ้า แล้วก็ภาพที่สองคือโคลนสมมติว่าเวลาเขาจะเรียกเป็นแบบว่านับถืออย่างพี่ชายเขาก็จะเรียกว่าบัง อะไรอย่างนี้สำหรับคนคนแขกซิก
เหมือนอาบังอาบัง
พี่ก้อยครับ มี สี่พัน เราสู้เท่าไหร่ครับ
เอาครึ่งหนึ่งฮะสองพัน
สองพัน เป็น สี่พัน ครับ สี่พัน ตรงกลาง สามพยางค์ รหัสภาพจากเลนจามินมา
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่างานนี้แชมป์และผู้ท้าชิงนั้น คู่คี่สูสีเป็นอย่างมาก ไม่แน่ว่างานนี้อาจจะได้เห็นการออกคู่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย และสำหรับใครที่รอรหัสลุ้นรถยนต์อยู่นั้น ในช่วงหน้าได้พบกับรหัสอย่างแน่นอนครับ สนับสนุนโดยสุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปรย์ by โดนัท
สี่พัน ตรงกลาง สามพยางค์ รหัสภาพจากเลนจามินมา ตอบว่า
หมักหน้าตดหมดหน้าตักครับ
แหมคนที่มันมีประสบการณ์ที่มันเก่งจริงหมดหน้าตักถูกต้องครับผม <laughs> หมักนะฮะเป็นการหมักนะครับผมที่เห็นหมักเพราะมันมีทั้งไข่มีทั้งหมูไม่เป็นไรแต่มันมีซอสมีทั้งพริกไทยแล้วก็เป็นหน้าใบหน้าของผู้ชายและเป็นภาพ ผายลมหรือตดนั่นเองนะครับหมักหน้าตด หมดหน้าตักตอนนี้ตาพี่ก้อยแล้วครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นตาสุดท้าย ถ้าไม่ได้ทั้งคู่ แต่ว่าแชมป์ตอบได้พี่ก้อยคุณมีโอกาสว่าคุณจะแบ่งเล่นหรือว่าคุณอยากจะสู้หมดหมดหน้าตักพักแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามาสนุกกับท่านผู้ชมทางบ้านดีกว่าไปดูรหัสภาพครับและเข้ามาตอบกันก่อนหกโมงเย็นเพื่อลุ้นรับรางวัลรถ Mitsubishi Attrage ครับไปดูกันเลย
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด สอง ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ พยางค์ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน หกโมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง ห้า รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ก็เมื่อกี้มันก็หมดหน้าตักอยู่แล้วก็หมดก็หมดฮะ
หมดหน้าตักอ้าวเป็น สี่พัน ตรงกลางครับ สลับกันสลับกัน
หมดหน้าตักนี่ all in ป่ะครับที่เขาเรียก
all in ครับผม
โอ้อิน
all in
all in ครับผม
นี่ผมดีนะผมได้ ภาษาจากคุณ
all in all in อยู่ดีแล้วมันจะกลายเป็น all gone นะฮะคือว่าหายหมดเหมือนกันไปหมดเลย
all ก่อน โอ้
เอามาเรามาดูกันนะครับว่าแชมป์จะปิดจ็อบที่ แปดพัน อีกแล้วหรือเปล่าเป็นมนุษย์ แปดพัน หรือไม่ก็ หมื่นสี่พัน มีอยู่สองอย่างนะสำหรับคุณสิทธิ์ นะถัวๆกันไป สี่พยางค์ครับ เรามาดูว่าจะปิดจ็อบได้หรือเปล่านะครับ สี่พยางค์รหัสภาพจากลิจเมน แชมป์ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางครับ
ปิดจ็อบครับผมที่ แปดพัน กับแชมป์สมัยที่หก และขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่ก้อยด้วยครับ
และรหัสภาพนี้ภาพที่หนึ่งก็คือภาพของเส้นสีแดงคาดอยู่ครับส่วนภาพที่สองเป็นภาพเลขศูนย์ที่มีเส้นสีแดงคาดอยู่เช่นกันและภาพที่สามนั้นก็เป็นภาพเส้นสีแดงคาดอยู่เหมือนภาพที่หนึ่งเมื่อนำทั้งสามภาพมารวมกันจึงถอดรหัสออกมาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองแหละครับ
สุขุมมากพี่ก้อยยืนอยู่แบบใจเย็นเออดูเหมือนอารมณ์ดีแบบทำไมเราถึงไม่มีความกดดัน
คือมาเล่นเกมอะฮะ
อืม
คือเรามาเล่นเกมก็ต้องเล่นเกมอะนะฮะคือไม่ใช่ว่ามาเครียดมาทำอะไรเรามาเล่น
เกมคือมาสนุก
เรามาเล่นใช่ฮะ
ใช่ไหม
และอีกอย่างอะไรนะที่วันเมื่อกี้บอกอะไรตังค์ไม่ใช่ของเราอะไรนะใช่ไหมเขาให้ตังค์เรามาเล่นเออก็เล่นหมดหน้าตักก็หมด
อ่าใช่ ใช่ นะแต่อย่างพี่ก้อยต้องบอกเลยว่าสุขภาพจิตสุดยอดและอยากให้ทุกคนสามารถ control ไว้ได้แบบนี้ แต่สำหรับแกผมว่าก็คือแกก็ กลับก็กลับอยู่ก็อยู่ก็อะไรก็ได้อะอันนั้นก็เกินไปนิดไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้สำหรับเรามาถึงสมัยแล้วก็ล้านหนึ่งรออยู่เอาเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยอ่ะขอบคุณมากครับผมแพ้เกมแพ้ได้แต่สุขภาพห้ามแพ้ครับพี่ก้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะ แปดพัน หรือจะ หมื่นสี่พัน ให้มันอยู่อย่างเงี้ยเสถียรได้ไม่ว่ากันเพราะเฉลี่ยแล้วก็สมัยละหมื่น
ครับ
ได้ไปอีก แปดพัน เมื่อกี้ ห้าหมื่นหกพัน บวกเข้าไปตอนนี้เป็น หกหมื่นสี่พัน
ครับ
หกหมื่นสี่พัน แล้วกับสมัยที่หก ก็ยังเฉลี่ยดูดิเฉลี่ยสมัยละหมื่นอยู่มันยันกันอยู่แค่เนี้ย สมัยที่เจ็ดจบที่ หมื่นสี่พัน ให้ดูสักทีน่าจะดี
ขอบคุณครับ
แต่ว่าอู๊ด
ไม่ได้หรอกครับคุณจะมาจบหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหก ตราบใดที่คุณยังไม่เจอกับคุณเบรถ
เบรดครับ
คุณอะไรนะ
เบรดครับ
เบลดมันแปลว่าด้ามมีด ไปว่าไปว่าไปว่าอาคมมีดเบลด
โอ้
แต่ว่าพอมันเป็นหนังก็เท่เลยไงชื่อเบลด
โอ้เบลดอยากเจอไหม
ก็อยากเหมือนกันนะฮะ
ก็เขาบอกมาแล้วว่าเขาชื่อนักฆ่าอมตะ
นักฆ่า
มามาเพื่อฆ่า
มาเพื่อ
แล้วก็จะอยู่เป็นอมตะ ก็ต้องลองดู
ลองดูครับ
อยู่เป็นอมตะ
อมตะ
เฮ้ย แรนดอมไม่ดีกว่าพูดอย่างนี้
เบอร์เก้าครับผม เชิญคุณกอฟโฟครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกอฟโฟ
ครับ
มันเป็นภาษาอะไรครับ
ภาษาสเปนครับ
แปลว่า
แปลว่าอ่าวครับ อ่าวน้ำทะเลครับ
อ่าวน้ำทะเลคุณมีเชื้อสายสเปนเหรอ
ไม่มีครับ
เหรอ
คือเคยเรียนตอนมหาวิทยาลัยครับแล้วอาจารย์ก็ให้ตั้งชื่อภาษาสเปนเป็นของตัวเองทุกคนที่เรียน
ก็เลยชอบอ่าวทะเลมหาสมุทร
คือจริงๆชื่อกอฟแล้วก็เติมตัวโอตัวเดียว
อ๋อมันก็จบมันก็ยังเป็นชื่อเราอยู่ดี
ใช่
ใช่ไหมแต่ความหมายมันโหยิ่งใหญ่เลยทีนี้
ก็
มันได้เขาเรียกเหมือนว่าใจกว้าง
ครับ
มหาศาลดัง นะฮะมหาสมุทร คุณกอฟโฟปัจจุบันทำอะไรครับเรียนจบยัง
เรียนจบแล้วครับเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับ
แห่งหนึ่งนะครับผม
ครับ
แล้ววันนี้คุณมา Davinci steal ไว้ได้เท่าไหร่แล้วคุณกอฟโฟครับ
โอ้ยยังไม่ได้เลยครับกดไม่ได้ครับ
กดไม่ได้แปลว่าถอดรหัสได้แต่กดไม่ทัน
ครับบางข้อก็ยากก็ก็ไม่กด
อ่ะถูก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 เพราะถ้าเกิดกดแล้วคุณตอบปุ๊บผิดปุ๊บกลับบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
เราล่ะว่าไง
ก็พร้อมอยู่แล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกไหมน้องใหม่
อ่ะ
ก็ เห็นที่เดินเดินออกไปแล้วก็ชะตากรรมอะครับ
อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ
เอ่ออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะเพราะเห็นสภาพตัวเองเมื่อกี้ไหม
เกือบไหม
ฮะ หมักหน้าตดอะจำไว้นะหมักหน้าตดมันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มครับผม
มา
เอาละครับคุณกอฟโฟหนุ่มมาดนิ่งคนนี้เขาจะสามารถล้มแชมป์ได้หรือไม่พรุ่งนี้กลับมาชมกันต่อห้าโมงเย็นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ